เริ่มขึ้นแล้ว
มาครับน้องไม้น้องไม้ spin move เอาบอลหายครับบอลหาย อ่า ต้องให้ทางด้านของเปลี่ยนตัวแล้วครับอ่า
ถ้าบอลหลุดมือเปลี่ยนตัวเลยเหรอ
บอลหรือต้องเปลี่ยนตัวหรือชุดพลาดต้องเปลี่ยนตัวครับ
สลับกันเหรอ เริ่มแล้วมาร์ติน มาร์ตินสู้ๆมาร์ตินลูก
อัพนาน
มาร์ติน มาร์ติน
อัพครับเอาพลังแปดเปอร์เซ็นต์ก็พอ
เฮ้ยมาร์ตินล้วงเลยลูกล้วง มาร์ติน เฮ้ย อย่ารอช้าเฮ้ยปุ๊บ
นี่ครับ โอ้โห ไงล่ะหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสาม
เครื่องยังไม่เต็มรอแป๊บนึง มาไหนแล้ว น้องดีแลนด์น้องดีแลนด์
ดีแลนด์มาดีแลนด์ดีแลนด์หลอก
เฮ้ย
โอ้โห เดี๋ยวครับผมต้องถามก่อนไหวไหม
เออ
ไม่ไหวจะได้เรียกเรียกคนอื่นเข้ามา
เดี๋ยวกันนะเราเราไม่ให้เพื่อนเล่นเลยเหรอ เราไม่ให้เพื่อนเล่นเลยเหรอ เราแบบ เออ
อ่ะต่อให้อ่ะตอนนี้เป็นเท่าไหร่สองต่อสามแล้วนะ
โอ้ย จำไม่ได้แล้ว
อ๋อพี่ไม้จะชูดแล้ว
สองต่อสามเอาไป พี่ไม้เฮ้ยเฮ้ยเออเออ
อ้าวเปลี่ยนครับเปลี่ยนมา
เฮ้ย เราอ่อนให้นิดนึง เราอ่อนให้นิดนึง มา มา มาตินมาแล้วครับ มาตินมาแล้วครับทุกคน เฮ้ย
โอ้โห คุณปุ้มคือผมก็พยายามย้ำน้องๆให้ออมมือให้แปดเปอร์เซ็นต์ใช้พลัง แปดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับช่อง เจ็ด เอช ดี
พี่พูดว่าอะไรนะ
ยังชนะเลยอ่ะตอนนี้
พูดว่าอะไรพี่เนี่ยไปแล้วเนี่ยเฮ้ย
สามเท่า
ดีเล่น ดีเล่นสู้ๆเล่นกันไว้ กันไว้ฮึบ
อ้าวได้เป็นฝ่ายบุกแล้ว
เออ นี่ต้องแบบนี้
มาครับต้องเปลี่ยนตัวแล้วมาเป็นน้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นนี่ อดีตนักบาสดีกรีนางงามนะคะ น้องเฟิร์นวรังคณา
น้องเฟิร์นเพิ่งทำเล็บมาด้วย
แล้วเพลงนี่วันงาน เอ้ย นี่เราจะมีเพลงนี้ด้วยนะ เด้งบาวส์นะ
สังเกตนะครับน้องเฟิร์นจะไม่เคยเลี้ยงเล็บเธอเพิ่งทำมาจากสยามประมาณสามร้อยห้าสิบบาทแพงมากเลยตอนนี้นะครับน้องเฟิร์น
โอ้แล้วนี่นี่ความตื่นเต้น เอ้านี่
นี่
แล้วเพลงที่ม่วนจอยแบบนี้ เออ
โอ้โห
สุดยอดเลย
นำแล้วอ่ะเป็นสี่ต่อสามอ่ะ
สวยทั้งเก่ง
เดี๋ยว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 ผมขอบอกทีมผมก่อนได้ป่ะออมมือให้เถอะ บางทีบางทีแบบอ่ะไหวต่อเลยครับ
โอ้
อ้าว
ยหวั่นไหวเลยใจสั่นเลยเฟิร์นเอ้ย
ต่อสามอยู่ครับ
มาร์ติน เราไม่ท้อสิเอ้ย
ต่อเลยครับ
มาร์ตินเราสู้ นี่ นี่ เขาจะไม่ใช้มือ ใช้ตัวกันอย่างเดียว
โอ้โห
เออ ไม่เป็นไรเวลายังไม่หมด
ใช้ ใช้ตัวยังกันได้ไหมครับอ้าวไม้ไม้บอกอีกแล้วเหรอ
เออ พี่บอกให้ทีมพี่เล่นมือเดียวได้ไหม
อ้าว อ๋อ น้องไม้ขอต่อสองคนได้ไม่มีปัญหา
โอ้มา
นำอยู่สี่ต่อสาม
อ่ะ สองต่อหนึ่งไอ้จุ๊บปุ๊บปุ๊บมาดิหลอกล่อหลอกล่อเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ
อับนานครับ ลีลาหลอกอัพมาบอก งงเองงงบอลหายโอ้โห เรายังงงทั้งสตูเลยครับตอนนี้ ไม้ครับไม้ต้องชูแล้วครับ
เอ้ยโอ้ เอาไป เฮ้ย ดีเล่นแล้ว ส่งต่อปุ๊บ กลับมาที่พี่ไม้ พี่ไม้ ชุดลง ไปเฉียดเฉียด
อืม เอาอีกที
ดีแลนซ้ำอีกทีหนึ่ง
อ้าว สี่ต่อสามยังนำอยู่นะ ยังนำอยู่ เวลาเหลือกี่นาทีครับเนี่ย
เดี๋ยวเราเล่นกันถึงห้าโมงเย็นค่ะพี่ไม่เป็นไรจนกว่าทีมดาราจะได้เออเอานี่ไอ้นี่โอ้โห
อ่ะ อ่าอัปดัน
นี่เขาเล่นบาสหรือว่าเขาเซิร์งตามเพลง
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
เอาครับ นำอยู่สี่ต่อสาม
พี่เอ๋
ครับ
นี่แล้วเพลงเป็นไงเพลงมันเข้ากับบรรยากาศไหมล่ะ
เพลงยิ่งเข้าเลย
เออจังหวะจังหวะอ่ะมาตินครับมาตินครับมาตินครับขอผมลองดูหน่อยไม่เป็นไร
เข้าเลยครับ มาติน ยังไม่มา เดี๋ยวรอดูนี่ทีมชาติบาสเกตบอลหญิงของประเทศไทยเลยนะที่จะลงทำการแข่งขันด้วย
บาสเกตบอลหญิงของไทยเจอกับไมค์ภัทรเดชฮึบหลบไปหลบไปซ้ายขวาหลอกล่อแล้วก็เอ
งง งงกับความหล่ออยู่
อ
งงกับความหล่ออยู่ครับ
พี่เป่านกหวีดไหม
อ๋อ ผมลืมเป่านกหวีด
เอาดูพี่ไม้หน่อยพี่ไม้หน่อยพี่ไม้เออ
บอลออกครับ
เอ้าดูน้องเฟิร์นวรัคณาอีกสักหนึ่งลูกน้องเฟิร์นกับน้องดีแลนเดโชชัยนะคะนี่เออ
อ่ะ เดี๋ยวครับ ผมว่าตอนนี้มันอาจจะไม่ค่อยสูสีแล้วล่ะ
ค่ะพี่
ไหวไหม
มันมันมันไม่ใช่ตอนนี้มันตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
ถามจริง ไหวไหม
มามาคุยกับพวกเราดีกว่า
อ่ะเดี๋ยว
อ่ะเชิญน้องๆ
อ่า
ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆของพวกเราทุกคนด้วยทั้งทีมนักกีฬาแล้วก็ทีมดาราของช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะเฮ้ยเหนื่อยเชียร์เหนื่อยพี่เอ๋
ครับ เหนื่อย คุณปุ้มถ้าเหนื่อย
ค่ะ
ต้องดื่มสปอนเซอร์
นี่
ถ้าอยากเล่นดีต้องดื่มเรดบูล
เออสุดยอดเลยสุดยอดเลยนะ
ผมอยู่เป็น
เอออยู่เป็นอยู่เป็นพี่ทำดีมาก
ผมอยู่
ถามน้องๆหน่อยถามคนไหนดีเนี่ยคนไหนพอไม่ถามบ้างถามถามพี่ไม้ก่อนเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับ เหนื่อย เหนื่อยนะครับ ก็รู้สึกจริง ๆ รู้สึกอิจฉาน้องๆ รุ่นนี้มากนะครับ เพราะว่า <laughs> เหนื่อย
พี่ไหมเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยจริง
ครับเหนื่อยจริง
นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่ชอบเล่นบาสตั้งแต่เด็ก คือเป็นนักบาสโรงเรียนนักบาสมหาลัยที่ประเทศจีนด้วย แต่มันนานมาแล้วขาลีบหมดแล้วตอนเนี้ยเออใช่ ตอนเด็กเราชอบ เราก็ดูทีวีเราก็ดูยากมาก ใช่แต่วันเนี้ยน้องๆมีโอกาสได้มี เรียกว่าการแข่งขันระดับโลกที่ทำให้มีโอกาสได้มาดูแบบตัวจริงอ่ะ อิจฉาอะอยากย้อนเวลาครับ
ครับ
โชคดีมาก
งั้นไปแข่งด้วยกันไหม ไปแข่งด้วยกันเดี๋ยวพี่อัพนานเทรนให้ แล้วเราไปลุยด้วยกัน <laughs> หยอกหยอกครับ
พี่ดิมาแย่มาแย่น้องไม้แล้วที่เราจะจัดขึ้นนะน้องไม้ไม่ใช่อะไรนะสิบสี่
ครับ
สิบห้า สิบหกที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยดูฟรีนะคะ
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะนี่เป็นโอกาสของเด็กๆทุกคนที่สามารถดูได้นะแล้วก็ ติดตามความเคลื่อนไหวได้คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราขึ้นแฮชแท็กหน้าจอแล้วที่กำลังไลฟ์กันอยู่นะคะ ติดตามความเคลื่อนไหวได้เลยนะคะเอานี่คือทางฝั่งนี้แต่ละคนนี่เป็นแบบนี้นี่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 อ่ะให้ดูกันก่อน
โอ้โห
นี่ความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FIBA ทรี เอ็กซ์ ทรี Champions Cup ที เอช นะคะ Telo ทรี เอ็กซ์ ทรี ที เอช นะคะ Tero Basketball ที เอช เด้งเด้งเด้งหรือท้ากระแทกแป้นรวมถึง Tero Entertainment ติดตามได้หมดเลยตามแฮชแท็กนี้นะ
อ่าครับแต่เดี๋ยวก่อนนั้นต้องถามน้องอัฟนานและน้องศศิพรนะครับว่ารู้สึกอย่างไรครับกับการเป็นตัวแทนทีมชาติไทยที่จะลงการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับก็เป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าทีมที่มาก็เป็นทีมระดับแชมป์เรียกว่าชนแชมป์ชนแชมป์กันทั้งนั้นเลยนะครับก็เป็นโอกาสอันดีของทีมชาติไทยครับที่จะได้สัมผัสทีมระดับโลกอย่างนี้นะครับครับผม
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะก็ถ้าอ่าได้รับโอกาสก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
นี่ไปเชียร์กันได้
ใช่ครับ
วันนั้นแฟนๆไปเชียร์กันได้นะ ถามดีแลนกับน้องมาร์ตินหน่อย ดีแลนเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยเหมือนกันที่ได้มาเล่นบาสกับพี่ทีมชาติครับจากที่แบบปกติเล่นแค่กับเพื่อนที่โรงเรียนตอนสมัยมัธยมไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเล่นกับพี่ๆครับขอบคุณมากเลยนะครับ
อะไรนะคะ แค่รองเท้าไม่พร้อมเฉยๆโถเอ้ยพี่ถ้ารองเท้าน้องพร้อมนะพี่อัพนานบอกให้
อือหือ
เอามาร์ตินแล้วครับเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่ากีฬานี้ก็เป็นกีฬาที่ผมชอบตั้งแต่เด็กเลยครับผมก็ชอบเชียร์บาสผมเชียร์ทีมนักเก็ตมาตั้งแต่เด็กผมชอบมากแล้วยิ่ง่มาได้เจอแบบพวกพี่ๆที่เป็นทีมชาติแบบผมแบบรู้สึกปลื้มอะครับรู้สึกดีใจที่ได้ได้เห็นเขาเล่นอะไรเงี้ยใช่ครับ
นี เราเรารู้จักพี่คนนั้นไหมเสื้อดำอ่ะลุงลุงเอ๋อ่ะรู้จัก
ลุงลุงเลยเหรอ
รู้จักครับรู้จัก
รู้จัก
รู้จัก
รู้จักเมื่อกี้ไง
รู้จักรู้จักในฐานะอ๋อ
รู้จักเมื่อกี้ไงตอนตอนที่คุณประกาศว่าผมเป็นใครอะรู้จักเมื่อกี้เลย
นะอ่ะ
นะครับ
แต่ว่าคือครั้งนี้เนี่ยเรียกว่ามันมีความน่าตื่นเต้นต่างๆนะ
หยอก
อย่างน้องมาร์ตินนี่แค่ม สี่ เท่านั้นนะนะต้องอยากให้จับตาดูนะมาร์ตินกับดีแลนคุณผู้ชมนะ อยู่ใน ที เอส เอ็ม Management นะ แล้วก็พี่ไมค์ภัทรเดชมากความสามารถ
เออ
วันนี้ต้องขอบคุณรวมถึงน้องเฟิร์นด้วย พี่ไม่คุยกับน้องเฟิร์นหน่อย
กำลังจะคุยไง
เอาเชิญเลยค่ะ
น้องเฟิร์นครับเอ่อเย็นนี้ว่างไหมหยอกหยอกนะครับน้องเฟิร์นครับพูดถึงนะครับเป็นยังไงบ้างความรู้สึกนะครับ
เฟิร์นก็ในฐานะที่เคยเป็นนักกีฬาอดีตเยาวชนทีมชาตินะคะ ก็ได้มาเห็นพี่ๆเป็นตัวแทนประเทศไทยที่ได้แข่งร่วมกับรายการนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติครั้งหนึ่งของทีมชาติไทยเลย แล้วก็เป็นเกียรติของประเทศไทยที่ได้เป็นตัวแทนนะคะ หรือว่าได้จัดการแข่งขันครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเปิดประสบการณ์ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนคอยติดตามแล้วก็เชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนัก